สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเพาะเห็ดพิษณุโลกค่ะ จะมาสอนวิธีการเกี่ยวกับการเปิดดอกเห็ดนะคะ ซึ่งก่อนที่เกษตรกรมือใหม่หัดขับนะคะ จะเปิดดอกเห็ดได้อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องดูว่าเส้นใยของเห็ดเนี่ยเดินเต็มก้อนหรือยังเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อก้อนเห็ดมาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันพร้อมที่จะเปิดดอกเสมอไป บางครั้งเราไปซื้อก้อนเชื้อที่ยังเดินไม่เต็มแบบเนี้ย ถ้าลูกค้าดูเส้นใยไม่เป็นมาถึงแล้วเปิดดอกเลยค่ะ จะทำให้ก้อนเชื้อนี้เสียหายไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเส้นใยเป็น เราซื้อก้อนเชื้อมา เราเห็นเส้นใยสีขาวๆของเห็ดเนี่ยนะคะ มันยังเดินไปไม่เต็มก้อน ก็เอาไปตั้งพักไว้ที่บ้านเราเฉยๆนะ ตอนเนี้ยไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ไปถึงบ้านเราก็ตั้งไว้แบบนี้ รอให้เส้นใยของเห็ดสีขาวๆเนี่ยนะคะ เดินลงไปให้เต็มด้านหลังก้อน อย่างเช่นก้อนนี้นะคะ ด้านหลังก้อนตรงนี้ก็เต็ม ข้างบนก้อนก็เต็ม รอบบริเวณนี้จะขาวทั้งก้อนเลย แสดงว่าพร้อมที่จะเปิดดอกแล้วนะคะ ถ้ามันพร้อมที่จะเปิดดอกแล้ว เราก็มีวิธีการเปิดดอกง่ายๆค่ะ อย่างแรกเลยเราก็ดึงเอาตัวกระดาษหนังสือพิมพ์ตรงนี้ออกนะคะ อย่างที่สองเราก็เอาจุกพลาสติกตรงนี้ออก อย่างที่สามสำลีนะคะ เขาใส่ไว้เพื่อที่จะเก็บความชื้นด้านหน้าก้อน ถ้าเราเปิดหน้าก้อนมาแล้วเจอเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ เราค่อยๆใช้ปลายช้อนก็ได้นะคะ หรือถ้าเรามีก้อนเชื้อไม่มาก เราใช้นิ้วเราก็ได้ค่ะ ค่อยๆสะกิดแล้วก็เอาปึ๊บ ให้หน้าก้อนสะอาดนะคะ ไม่มีขี้เลื่อย ไม่มีตัวเมล็ดข้าวฟ่างค้างอยู่บริเวณหน้าก้อน เท่านี้นะคะ แล้วเราก็นอนตะแคง หรือเราจะใช้วิธีการแขวนให้เสร็จแล้วเราค่อยเปิดดอกก็ได้ค่ะ แล้วการเปิดดอกนะคะ จะมีอยู่สองวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือเราเอาคอขวดตรงนี้ออกนะคะ ดอกเห็ดที่ออกมาก็จะมีก้านยาวเนาะ แต่อีกวิธีนึงนะคะ ก็จะแค่เปิดหนังสือพิมพ์มานะคะ เสร็จแล้วเราไม่เอาคอขวดออก เราเอาแต่สำลีนะคะ ที่อยู่บริเวณหน้าก้อนออกแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำการนอนตะแคงและรดน้ำลงไปนะคะ แบบนี้ก็ทำได้ค่ะ การเปิดดอกเห็ดจะทำได้ทั้งหมดสองวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาคอออกหรือจะเอาคอไว้ แต่ลักษณะการทำดอกของเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าทำดอกมาแบบนี้ก้านเห็ดจะไม่มีนะคะ ก้านเห็ดจะสั้น แล้วเราก็ไปนอนตะแคงหรือแขวนเห็ดทำการรดน้ำในคลิปต่อไปค่ะ